สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญนางกวักหลวงพ่อแจ๋วัดโพธิ์เฉลิมรัตน์เป็นเหรียญออกปีพศสองพันห้าร้อยสองเนื้ออัลปาก้าจังหวัดฉะเชิงเทรานำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมในความเข้าใจของผมนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินลงยาเนี่ยมูลค่าจะแพงนะครับผมราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับแตกนะครับผมเฉียงนะครับผมยาวลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับแตกเฉียงนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นแขนนะครับด้านในมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับแตกเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นแขนมุมตรงกลางด้านในนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับแตกเฉียงขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดนะครับแนวเฉียงนะครับคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดขอบนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับผมติดขอบลวดนะครับผมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงขอบนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับผมเป็นขีดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สามในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมล่างตรงกลางฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยจะติดกับเส้นลวดยันนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลางฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้ปลายเส้นลวดเนี่ยจะติดกับเส้นลวดยันนะครับผมคมลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นของผมเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงปลายเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะบริเวณตรงนี้ตรงปลายเนี่ยจะติดกับขอบลวดนะครับผมเส้นขอบลวดเหรียญนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้านะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยจะติดกับขอบลวดเหรียญนะครับคมลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ห้าในการพิจารณาของผมนะจะต้องเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้ากันบริเวณตรงรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะเส้นลวดตัวอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมมุมล่างฝั่งซ้ายเห็นไหมครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยจะคมมากนะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะครับผมต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปภาพมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าของท่านบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดลำตัวนะครับบริเวณตรงเส้นลวดลำตัวเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะไม่มีลงยานะครับผมอ่าถ้าเป็นเนื้ออัลปาก้าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยลงยาเนี่ยเขาจะไม่ขุดนะครับผมลักษณะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมด้านหน้าในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยบริเวณด้านหลังเนี่ยเขาจะมีจานนะครับผมพื้นเนี่ยเขาจะเรียบตึงลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงจานอักขระนะครับผมบริเวณด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นจานลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะครับผมผิวเนี่ยก็จะตึงเรียบลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงตามขอบบริเวณตรงนี้นะครับผมก็จะมีรอยจานเช่นกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงตามขอบนะครับผมตรงมุมเหรียญเนี่ยลักษณะเนี่ยจะมีรอยจานนะครับผมเห็นไหมครับตรงขอบเหรียญเนี่ยจะมีรอยจานทั่วเลยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สองในการพิจารณาของผมนะเป็นความรู้เบื้องต้นในการพิจารณานะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมด้านหลังนะครับผม เดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมรูเจาะมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมลักษณะรูเจาะเนี่ยผมให้ความสำคัญนะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นผิวเหรียญด้านหลังนะครับผมก็จะเรียบตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมที่ผมบอกไปนะครับผมด้านหลังเนี่ยจะมีรอยจานอักขระนะครับผมหลายตัวลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างเห็นไหมครับพื้นเนี่ยจะตึงมากนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับตรงกลางนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมทำไมราคาถึงไม่แพงนะครับเพราะเหรียญเนี้ยเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยหลักหมื่นปลายถึงแสนต้นเลยนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับตรงกลางนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะด้านข้างเหรียญกันบริเวณด้านข้างนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างเลื่อยลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายลักษณะการเลื่อยนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมตรงกลางฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะการเลื่อยนะครับผมผมให้ความสำคัญนะมีแบบนี้นะครับผมผมยินดีรับเช่านะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งซ้ายลักษณะการเลื่อยนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างนะครับผมตรงกลางฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างเลื่อยลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวาเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงกลางนะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับผมลงยาเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นเลยนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวาเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะลักษณะการเลื่อยนะครับผมจะเป็นขั้นบันไดลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือตรงกลางแล้วนะครับผมตรงตูดเหรียญนะอาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับ จะทำให้ผมเนี่ย รีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ